ท้าวไซ ท้าวไซ คำเลาะ หน้าตาอ้ออ จะพาเลาะไป เที่ยวชมในที่ต่างๆ มาเด้ออีนาง โปรดมาไวๆ ท้าวไซไปชมของดี ท้าวไซจะพาไปชมของดี เพื่อนพ้องน้องพี่โปรดมาไวๆ จะลงห้วยขึ้นเขาเข้าป่า เลาะไปตามหาหมู่บ้านวัฒนธรรม มีของดีอยู่ที่ตรงไหน อาหารถูกใจ จะไปชวนชิม ประวัติศาสตร์โบราณคดี วิถีชีวิตไทยเราทั้งสิ้น ท้าวไซจะเซาะแสว
อันนี้กกหยังอันนี้พี่ทุกคน
จะเซาะ
กะพี้จันทน์ กะพี้จันทน์บ่ ไม้กะพี้จันทน์
ทางลังกา
คือมีฮอยไม้พาดไปอันนี้
เอาพวกลูกบากลูก
นะ ทางเทิงน่ะมีฮอยบากไม้
ฟันออกนะ
โอ้ บากให้มีรอยสุม
คือให้ไฟมันเข้าไปแล้วมันออกมา ขูดเอาลูกบากลูกกระแตลูกกินเขานั่นแหละ พวกก็อยู่ เดี๋ยวเผาหมดแล้ว เดี๋ยวก็ได้เวลาโค่นกันนั่น
เดี๋ยวแต่ต้นนี้ อันนี้ไม้กระพุงบ่ หรือไม้สีเสียดอันนั้น
เป็นไม้ขาวมาก่อน กว้าว
ไม้กว้าว
อันนี้หมากล่ำ
อันใด
ท่านหมากล่ำ หมากก่ำ หมากก่ำตาไก่
โอ้ หมากก่ำตาแดงตาไก่
ดอกนี่ ดอกหมากล่ำ
โอ้ โอ้ โอ้
เดี๋ยวจะที่ชั้น ตระกูลเดียวกับไม้พะยูง
อืม
สภาพ
นี่แม่นหยังกกหยังมัน
ไม้สภาพของต้นไม้แดง ถ้าจำไม่ผิดนะครับ
เรดวูด
ลืมเลยแดงพริก
อันนี้มันเม็ดมันบ่
อันนี้เปลือกเมล็ดไม้แดงครับ มันดีดตัวนะเวลาแก่ตัวแล้วมันจะดีดออก เขาเรียกมันจะเป็นไปโดยธรรมชาติว่าการขยายพันธุ์ใช้วิธีดีดตัว
โอ้มันห้าว
ดีด
พอถูกแดดแล้วก็แตกปกเนาะ
มันจะกระเด็น
โอ้
ส่วนเม็ดนี่จะไปใกล้สำไหนก็อยู่สัตว์เอาไปกิน
ใส่เม็ดมักแดงเป็นได้ผมบ่เคยเห็นเลย ใส่ โอ้เม็ดมักแดงบ่นี่
เม็ดแดง เวลาดีดตัวแล้วก็พวก สัตว์พวกหมูนี่แหละกิน
แต่เขาเบิ่งรอยเนี่ยคืออยากคือหอย
หมูป่า
หมูป่ามาดุด
หาเก็บกิน
ฟานมีบ่มันจะมากินมักแดง
ฟานเนี่ย
มันอาจจะมีแถวนี้บ่หรือแนวใด
เมื่อ 2-3 มื้อก่อนเนี่ยไปล่าลูกแมวดาว
อยู่ไส
ผู้พานเอา
โอ้ตายแล้ว
ไปขายตลาด
แย่จัง
เป็นเรื่อง ไฟสมัยใหม่
ต้นหยัง หมักเน่ง
ใช่ หมูกิน
หมักแน่ง
ลูกเล่น
บริเวณนี้มีต้นขมิ้นต้น เยอะอยู่เป็นดงเลยได้เดี๋ยวนี้ เรื่องไม้นาโอ้ นี่บริเวณนี้เนี่ย มีขมิ้นต้นเยอะท่านผู้ชมนี่ ท่วมหัวไปนะ แต่ว่าคนบ่รู้เด้ถ้าเอาไปต้มเป็นสมุนไพร ก็โอ้โห แม่จะได้รถกระบะหนึ่งผู้บนมน ขมิ้นต้นแถวนี้นะครับเยอะมาก ต้นหยังอันนั้นนะ
เอื้องไม้นา
ใจ โอ้ ลักษณะอย่างนี้เนาะเรียกว่าต้นเอื้องไม้นาเด้อท่านผู้ชมเด้อ นี่โอ้ยสวย สวยสวยสวย เอื้องไม้นา มันเป็นดอกอยู่บ่ล่ะ
ดอกสีขาวสีชมพู
ดอกขาวชมพู
ส่วนมากจะอยู่ตามน้ำแต่บ่เคยปรากฏแต่มันอาจจะเป็นบุ่งอยู่แล้วนะ
อาจจะเป็นร่องเนาะ
เป็นบุ่งน้ำอยู่แล้วนะ
นี่เยอะท่านผู้ชม เอื้องไม้นาแถวนี้ กับแก้กับห้องนะ
แก้ป่า
เอื้องไม้นา
เป็นตระกูลเดียวกับพวก
อันนี้ต้นกลอย โอ้เจ้ากลอยสาวน้อยบานานะนี่มันมีใบสามแฉกเนาะ ใบสามแฉกแต่ว่าเถามันน่ะนะมีหนาม เถามีหนามเด้อนี่เด้อนี่ อันตรายเวลามันข่วนเนาะนี่โอ้ยเป็น ตุ่มหนองบ่ได้
เรียกว่าตาย
นี่เป็นว่านอีกชนิดหนึ่งที่ยังไม่รู้ อันนี้ก็ไม่รู้ว่าต้นอะไร รู้แต่ว่าหญ้าอันนี้แต่อันนี้ว่านอันนี้เราก็ตอบไม่ได้
แล้วก็พับพลี
เพราะว่าต้นสมุนไพรในป่าภูพานเนี่ยยังบ่มีสำรวจชัดเจนบ่ครับ
ยังไม่ได้ชัดเจน ยังเขาเรียกว่ายังเดินคนละทิศคนละทางอยู่ มันจะต้องเก็บเป็นตำราจะเกี่ยว
ยังไม่ได้
ในเมื่อเป็นเมือง
พฤกษเวช
พฤกษเวชแต่ว่า
ยังบ่มีสำรวจ
รู้แต่ในโรงพยาบาลพฤกษเวชรู้แต่คนเดียวก็คือเจ้าอาวาส
ชาวบ้านบ่รู้เรื่อง
ชาวบ้านของเรา
อันต้องตั้งหน่วยงานทีมงานขึ้นมาเนาะ
ต้องสังคายนากันจริงๆว่าสิ่งที่เรามีเนี่ยมันควรจะเป็นประโยชน์ กับคนในจังหวัดหรือคนในประเทศ อย่างน้อยเนี่ยไม่อาจจะต้องมีละบางตัวยาเนี่ย แก้โควิด ต้องหาให้เจอ
ขนาดหัวร้อยรูก็ยังรักษามะเร็งเนาะ
ต้องหาให้ได้ต้องหาให้เจอ
มันต้องมีแหละในป่านั่นนะ เที่ยงกว่าแล้วเมฆมาบังพระอาทิตย์ทำให้เย็นหน่อย แต่บริเวณนี้เรากลับเห็น ป่าไผ่เล็กๆจะเป็นป่าเพกหรือไผ่ลวก น่าจะเป็นไผ่ลวกมากแต่ว่าต้นเล็กนะครับ ไม่ค่อยเห็นที่ไหน ตรงนี้ก็เป็น โศกห้วยหรือโตรกทานนะครับ ที่เรา เห็นเนี่ยมองไปข้างหน้าเนี่ย สักประมาณ 30-40 เมตรนะ นั่นนะ ตีนเขาแล้วนะ ก็ถอยออกมานี่เป็นโศกห้วย แต่ไม่มีน้ำนะ แต่แถวนี้เนี่ยน้ำต้องไหลบ่ามาอย่างแรงเลยล่ะ ถ้าฝนตกเนี่ย ก็จะบ่ามาตรงเนี้ย ป่าโป่งอยู่แถวนี้ แล้วก็เนี่ยน้ำจะไหลบ่ามาเนี่ย
ดูดซับเอาพวก ท่อน้ำของไอ้ต้นไม้ที่มีเปลือกบางเปลือกหนาก็บ่ได้ล่ะ
นี่ไม่รู้ว่าต้นอะไร
เปลือกสีแดง ทิ้งให้